สวัสดีครับผมพี่น้อง ซอยสาบ้านเฮาครับมื้อนี้ พามาปั่นข้าวครับผม ตอนนี้อันน้าพลเรากำลังปั่นข้าวอยู่ครับผมด้วย เครื่องถังกิโลนะพี่น้อง ตอนนี้น้าพลเรากำลังปั่นข้าวอยู่ผม มาครับพี่น้องครับปั่นข้าวช่วยกันครับผม นะครับพี่น้องเฮ็ดหน้าแบบ เดิมครับผม
ของแท้ของแท้
นี่นะครับพี่น้อง พี่น้องสวดสวดเลยครับผม มาครับผมมา ปั่นข้าวซอยกันครับ น้าพลเรามีน้าพลเราจัดหนักนะครับพี่น้องวันนี้ ส่วนน้าเต้ยน้าพลเราก็กำลังเก็บเฟืองอยู่ครับผมเตรียมมัดครับพี่น้อง ถ้ามันกับเฟืองที่มัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องทั้งกิโลปั่นพ่วงโดยเลยแท็กครับพี่น้อง สวดสวดเลยครับผม ง่ายๆครับผมพี่น้อง แล้วข้าวเดียว เกี่ยวมือมากครับผม เกี่ยวมือมาเข้ากับบ้านปั่นเอาสีแล้วครับผม สมัยตะกี้ก็ฟาดเอาเลยพี่น้องเลย ฟาดเอากับมือแตกมือโพ่งเพื่อละครับตะกี้เสมอสบายขึ้นครับผม สำหรับ หน้าผู้ใดที่เกี่ยวมือเองนะครับ เกี่ยวมือว่าปั่นสิแหละครับพี่น้อง ทั้งกิโลปั่นสิแหละครับ ไปได้หน้าเฮ้าปีนี้ผลผลผลิต
ผมผลิตบ่ปานไหนแรงหลาย
ปีนี้ผลผลิตบ่ปานใดเนาะ
บ่เป็นที่บ่เป็นที่ปีนี้
แต่ก็ถือว่าใครอยู่
ใครอยู่ใครอยู่
เพราะมันแรงแห้งพี่น้องว่าหันนี่
นี่เป็นเครื่อง
ติดแรง
ลุกเป็นเครื่อง
ติดแรงหลายๆครับผม เอาเนี่ยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือซุ่มที่เหลือนะครับผมซ้ำสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วนะครับผม ซุ่มมันก็ให้ใส่สอดเรียบร้อย อันนี้คือเฟืองที่เฮามัดเรียบร้อยนะครับผม พาชมตรงหน้าพี่น้องมานี่ เหลือแต่ตัวเฟืองนะครับบาทนี้ เดี๋ยวว่าล่ะ เหลือแต่ตัวเฟืองอย่างเดียวบาทนี้ ตัวนี้ก็เป็นสวนผักนาเราปลูกไว้ผักกาดครับผมพี่น้อง งามครับผม ผักกาด นาเราปลูกไว้นะครับ ถ้าคนก็เป็นสวนด้วยกัน เอาละครับผมเดี๋ยว ให้ สุปั่นเขาซอยหนาแล้วพี่น้องเด้อจังคอยติดตามกันครับผม คอยติดตามครับ เอาละครับผมพี่น้องหลังจากที่เฮาปั่นเขาเรียบร้อยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่นะครับผมพี่น้อง วันนี้ก็มีเมนูต้มไก่ครับผม เนี่ยครับผมโอ้เดือดบุกๆ เมนูต้มไก่ครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็ซอยไว้กำลังสิ ร่วนแล้วก็มาลาบนะครับผมพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องผมเด้อต้มไก่น้ำกันนะครับผม มาครับผมพี่น้องต้มไก่แซ่บๆนะครับพี่น้องวันนี้ นี่นะครับผม อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าครับพี่น้องวันนี้ กินเกี๊ยมกินกับอันผักกาดพี่น้อง ผักกาดข้างหน้าเราอันปลูกไว้นะครับผม นี่นะครับผม เอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับผม มาครับผมพี่น้องครับผม มันอ่ามากินลาบไก่ต้มไก่เหมือนกันครับผมพี่น้องนี่ นี่ก็คือต้มไก่นะครับพี่น้องใส่ใบม่อนนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ลาบไก่นะครับผมกินตรงไฮ่ตรงหน้าครับผมกับอันน้าพ่นครับพี่น้อง เนี่ยนะครับผมเจ้าของหน้าเพิ่นนะครับผมพี่น้องนี่
กำลังเบิ่งหนังอยู่
เนี่ยนะครับพี่น้องมากินน้ำเขาแล้วกันนะพี่น้องเด้อ ต้มไก่ลาบไก่นะครับผม แซ่บๆน้ำกันนะครับผมช่วง กินข้าวแลงนะพี่น้องเด้อผมมันกินข้าวเที่ยง ข้าวแลงนะครับผม แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ เฮาก็อยู่ครับตรงไฮ่ตรงหน้าอยู่พี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง มาครับผมพี่น้องต้มไก่น้ำกันครับผม ต้มไก่ลาบไก่นะครับผม
มันสิตกใส่น้ำบ่
เนี่ยนะครับผมพี่น้อง ลาบไก่แซ่บๆครับผม เนี่ยครับผมลาบไก่ครับผม มาพี่น้อง อืม สุดยอดครับผม อากาศพี่น้อง ปลอดสารครับ ต้องให้ต้องหน้าครับผม อยู่อันตรงให้ตรงหน้าครับกับอันนภพลนะพี่น้องนภพลคนละหน้าครับผม
คนนอนหน้าเด้อนี่ ลุงพ่นลุงพ่นบ่แม่นลุงพ่นนั่นผู้ใดบ้านก็ก่อนลุงพ่นประคุงเลยนี่
นภพลคนละหน้าพี่น้องเดี๋ยวอันสีสางช่องไอ้เพิ่นอยู่ ซื้อช่องอันนภพลคนละหน้านะครับผมพี่น้อง ต้มไก่ครับผม ฮ้อนๆนะครับผมนี่อายทวนๆอยู่ดิ อืม
ของแท้ของแท้
นะครับผม ดูครับ
ผักก็มีหลายอย่างนี่ผักนี่นี่ โพดปลูกเองนะครับนี่ปลูกเองเลยนี่
ประกาศไปน้อง
ปลูกเอง
ปลอดสารครับผม
ลูกพ่นปลูกเองนี่ ธรรมชาติธรรมชาติใบม่วงอีก
ใบม่วงครับผมนี่
<laughs> ของแท้
ใบม่วงใส่กระหลักไก่พี่น้องมันจั่วจั่ว คัก
ตุ้ยแซ่บๆโลดใส่ก็ใบม่วงอ่ะ
นะครับผม
อืม
เออ คักพี่น้องนี่ ลาบไก่พี่น้องลาบไก่ ทั้งลาบทั้งต้มมันนี่
แก้วของผม
กินข้าวตอน เกือบแรงพี่น้อง หลังจากที่ปั้นข้าวเรียบร้อยนะครับผมกับ กินข้าวพี่น้องลาบไก่ อืม
ลุงก้นบ้านกกอก อยู่บ้านเพิ่น
อืม
ลุงก้นอยู่บ้านโนนกรุง อยู่ป่ากุ้งเลย
ครับผักกาดน้ำพ่นน้ำปลูก
ปลูกเอง บ่ให้เมียปลูกปลูกเอง เมียปลูกบ่ได้กิน ตายเบิด
ก็แซ่บพี่น้องมา แซ่บน้ำกันครับผม สดต้มไก่ฮ้อนพี่น้อง อัศจรรย์
นี่ผัก ผมปลูกเองนะครับเด้อผักนี่ บ่ได้ไปซื้อผู้ใดกินเอง ปลูกเอง ปลอดสารพิษบ่ได้ฉีดยาหยัง อืม แถวมีแต่ว่ากินได้
สุดยอดพี่น้อง ตรงให้ทำหน้ากันนะครับผม มาเด้อผู้กันกำลังเบิ่งนะครับพี่น้อง
อืม
สดลาบไก่ครับพี่น้องมัน ลาบไก่บ้านครับผม อืม ทำเขาไง
อืม ไผ่ม่วงก็ว่าสุกดีกว่า
อายทวนทวน
ไอ้ตัวตัวผู้บ่าวสาวแล้วกัน
สุดยอดครับผม
อืม โอ้ ปวดไหล